คราวนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายนะคะเอกลักษณ์ตรีโกณเพิ่มเติมนะคะจากที่เราทราบตัวแรกก่อนก็คือไซน์กำลังสองใช่ไหมคะ บวกคอสกำลังสองของมุมเซตานะคะเท่ากับ1ใช่ไหมคะ นั้นถ้าเราสลับไปมานะคะก็คืออยากทราบว่าไซน์กำลังสองเซตาคืออะไรก็ย้ายข้างนิดนึงนะคะก็ได้1ลบโคไซน์กำลังสองเซตานะคะ ส่วนโคไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับเท่าไหร่ก็1นะลบด้วยไซน์กำลังสองเซตาเพราะนั้นชุดนี้นะคะมีที่มาจากตัวบนสุดนะคะ ส่วนตัวที่2ตัวนี้สลับไปมาอีกเหมือนกันนะคะถ้าอยากจะได้เอกลักษณ์ตรีโกณตัวที่3นะคะก็เริ่มต้นที่ไซน์กำลังสองเซตาเหมือนเดิมนะคะบวกโคไซน์กำลังสองเซตาเหมือนเดิมเท่ากับ1คราวนี้เนื่องจากอยากได้ tan ใช่ไหมคะ tan ก็เกิดจาก ไซน์หารด้วยโคไซน์ใช่ไหมคะเพราะนั้นครูก็เอาโคไซน์กำลังสองหารตลอดเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ก็จะได้หน้าตานี้ ไซน์กำลังสองหารโคไซน์กำลังสองก็คือค่า tan กำลังสองมุมเซตาอันนี้เท่ากันใช่ไหมคะได้1ส่วนกลับของโคไซน์ก็คือเซคแคนมีกำลังสองด้วยนั้นมันก็เลยได้ชุดตัวที่3ตัวนี้นะคะ อันนี้เวลาใช้งานจริงเนี่ย ทำไงให้ง่ายนะคะครูก็มีเทคนิคนิดนึงก็คือ1บวก t เนี่ยนะคะจะเห็นว่าเครื่องหมายบวกกับเครื่องตัว t เนี่ยมันคล้ายกันนะคะ1บวก tan กำลังสองจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะเท่ากับ secant กำลังสองนี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับบางคนอยากจะดูว่าขี้เกียจไปนั่ง derive สูตรอะไรเงี้ยนะคะต่อไปถ้าเราได้ตัวที่3แล้วตัวที่4ก็ไม่จำเป็นก็ได้นะคะแค่อยากจัดรูปก็ได้เลยนะคะ ส่วนตัวที่5ตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเมื่อกี้เราเริ่มต้นที่ไซน์กำลังสองใช่ไหมคะบวกด้วยโคไซน์กำลังสองเท่ากับ1คราวนี้เราอยากได้ ตัวที่เป็นคอตนะคอตก็คือส่วนกลับของ คอสหารด้วยไซน์เพราะนั้นเมื่อกี้เราหารตลอดด้วยโคไซน์กำลังสองก็เปลี่ยนเป็นหารตลอดด้วยไซน์กำลังสองทั้งซ้ายและขวานะคะของสมการทั้งหมด แค่นี้เองนะไม่ต้องจำเลยนะคะพวกนี้ที่เหลือก็นั่งไปหาเอาที่ตอนที่เราอยากจะใช้ก็พอนะไซน์กำลังสองหารกันได้1นะคะ คอสหารไซน์ก็คือคอตกำลังสองเซตา ส่วนกลับของไซน์ก็คือโคเซกกำลังสองเซตาวิธีการ ใช้งานก็ถึงเวลาปุ๊บต้องเรียกได้ก็คือส่วนกลับของไซน์คืออะไร c นะคะก็คือโคเซกอันนั้นก็เลยได้สมการตัวที่5นะ6ก็ได้มาต่อจาก5นะคะนั้นเวลาเราเลือกที่จะจำเนี่ยให้เราเลือกจำในสิ่งที่สำคัญก็พอนะไม่ต้องไปจำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้อันนี้ยากเกินนะคะอันนั้นสิ่งที่ครูมาร์กก็คือสิ่งที่ควรจะทราบนะคะไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับ1อยากได้อะไรก็ไปเพิ่มเติมก็คือไปหารตลอดด้วยคอสกำลังสองก็ได้เอกลักษณ์ตัวที่3นะหารด้วยไซน์กำลังสองก็ได้เอกลักษณ์ตัวที่5แค่นี้ก็